我们的个一要搞不搞了，都的那个大木嘎嘎了提家啦，ปล่อยนะที่จาราปลอ เรื่องว่าแต่ที่จาราแล้วว่าด้วยเวตราเนี่ยแต่มีตาตรายบ้านเนาะตาตรายเล ซอพอมือขาดวตราฮอเนาะ ตบ้านเนาะมีบ้านเนาะเอาไว้ได้ซอพอมือขาดวตราย หากบ้านเลยว่า โมบุวีเนาะ ว่ากูรอได้ลื่นนี่เหนียวตอนเนาะ ว่าให้ตอนนี้ไว้ได้เลยกะ ลื่น มาเพื่อว่ามาบุหลบเพลคันนี้ล่ะ ดูดูว่าเรามาก็ตามมุกกาย ตากูทอรีตากูทอรีก็ว่า ตุข้อเลยปาจันนะ 我搞的论的了，留个脚，提不我买的你也，拉对的过木过排，我这里的去了。ตัวเราปอที่จะดีได้โอ้ยเรื่องจะเด็กชอบกันเด็ก จะเด็กชอบจะเด็กชอบ ที่ว่ากี่จะเสียแล้ว ว่า จูบจะวัน ตัวบุ สุขล ช่วงแต่เล็กปวดเลยแค่แต่คู่ ลอ อันนี้ไงมาว่ามา我就พูดพูด 我这个的我应该问，他靠看的去了，过了个包我。 คือแบบกะว่าเลิกแค่ก็ ที่ ที่บัวมาได้ปลีกันนี่ไง มาดูผาชายา มาดูผาชายามาดูผาชายามันก็เออเพียเลยข้อหลอกใจลีก็มัน เออ เราเลย ที่จะเป็นหลึกได้กันได้ ที่กี่ออกกูได้เลือได้ดูนี่ ข้อหลอกดูหลอกใจจ้อ。